สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทนะครับในมวยไทยเจ็ดสีขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์นะครับโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือเด็กเมืองชนพีบุญหลายนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชัยลูกสวนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ต่อหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับเนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่มาเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีฝ่ายน้ำเงินจะเป็นทางด้านเทพฤทธิ์ชดบางแสนนะครับแต่ว่า เทพฤทธิ์นี่โชคร้ายนะครับข้อเท้าพลิกจึงต้องถอนไปล่าสุดก็เป็นทางด้านยอดชัยลูกสวนนะครับมาเข้าเวรแทนนะครับการเตรียมตัวเป็นรองนะครับจึงต้องได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้ามาหนึ่งร้อยหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดชัยต่อยหนึ่งร้อยแปดก็มาหนึ่งร้อยแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้ลอยๆกว่านะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเนื้อตัวนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูสวยกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมเต็มร้อยมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเนื้อตัวจะดูหลวมๆครับแต่ว่าได้เรื่องความสูงความยาวนะครับแล้วก็ได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์นะครับ เรทหลังจากชั่งนะครับก็เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองชนพีบุญหลายเป็นต่อในราคาห้าต่อสามนะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด็กเมืองชนพีบุญหลายครับดูว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับการฟิตซ้อมเต็มร้อยมากกว่าวันนี้น่าจะเอาชนะยอดชัยลูกสวนไปได้แบบสนุกนะครับเรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเด็กเมืองชนพีบุญหลายห้าสามมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด็กเมืองชนพีบุญหลายครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซ้ายนครนายกหนุ่มสารยาพิกัดหนึ่งร้อยเก้าต่อหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ฝ่ายน้ำเงินต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับต่อกันสองปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงเทพมังกรต่อหนึ่งร้อยเก้ามาหนึ่งร้อยเก้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินซ้ายนครนะครับต่อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเกาะมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าก็ว่าได้นะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรนะครับเป็นต่อในราคาห้าต่อสี่นะครับดูว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับจึงต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน สองปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับแต่ถ้าพูดถึงฟอร์มการชกของทั้งคู่นี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่สดทั้งคู่เลยนะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นทั้งคู่นะครับแต่ว่าชื่อมวยทางด้านฝ่ายแดงจะดูมาก่อนนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับก็เป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับดูว่าชื่อมวยมาก่อนครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปืนศักดิ์โยธินพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยสิบสองส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงชาติพิชิตต่อยหนึ่งร้อยสิบสองมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ลดจุดสี่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปืนต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไปจุดสองนะครับลดกดไปคนละนิดคนละหน่อยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูเหลื่อมๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาติพิชิตจะได้เปรียบเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยนะครับชื่อมวยมาก่อนนะครับจึงต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่ชื่อมวยมาที่หลังครับสองปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับวันนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงต่อทั้งน้ำหนักแล้วก็ต่อทั้งรูปร่างเลยนะครับ ฟอร์มการชกก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินกะดูดีกว่านิดๆนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็สะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าชื่อมวยนี้มาก่อนแน่นอนนะครับเลทหลังชั่งก็เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับชาติพิชิตเป็นต่อ ห้าสี่ นะครับก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับวันนี้ชื่อมวยมาก่อนน่าจะช่วยได้เยอะนะครับน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างปืนศักดิ์โยธินนะครับไปได้แบบสนุกนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงชาติพิชิต ห้าสี่ มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงก็คือเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเมืองทรัพย์มา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสอง ลดจุดสองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรกาฟิลก็มา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสาม ลดไปจุดสามนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับ คู่นี้เคยปะทะกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่สปปลาวนะครับวันนั้นชกแบบไม่ได้ชั่งนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับที่เอาชนะคะแนนมาได้ในไฟล่าสุดนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลซึ่งมาชกที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับก็ดูว่าบรรยากาศหน้าเสือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูดีกว่านะครับแล้วก็วันนี้มีการชั่งน้ำหนักแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเลทหลังชั่งนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์เป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปด นะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับบรรยากาศดูดีกว่าหน้าเสือเสียงเชียร์ต่างๆนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับคู่คี่สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับเลทหลังชั่งเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรกาฟิล สิบเอ็ดแปด นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบหลังชั่งนะครับของ มวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด็กเมืองชนพีบุญหลายเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด็กเมืองชนพีบุญหลายนะครับการเตรียมตัวดูดีกว่าคู่ที่สองนะครับเด็ดเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช ครับบรรยากาศ กระดูกมวยดูดีกว่าครับคู่ที่สามรองคู่เอกนะครับเลทเปิดอยู่ห้าสี่นะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับชื่อมวยมาก่อนครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิด สิบเอ็ดแปด นะครับมองอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับบรรยากาศหน้าเสือดูได้เปรียบนะครับมวยสายคนจัด และสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้ก็มองไปที่คู่ที่สี่นี่เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้มีมวยรอบให้ลุ้นกันสองคู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนี่เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองนะครับรอบแปดคนสุดท้ายสาย เอ นัดที่สองนะครับคู่นี้มีความหมายนะครับคนแพ้จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับส่วนคนชนะก็จะได้ลุ้นในนัดหน้าอีกหนึ่งนัดนะครับ ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือจองก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือยิ้มสยามสอโชคมีชัยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงก้องชัยวัฒน์มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด ขาดไปจุดสองส่วนฝ่ายน้ำเงินยิ้มสยามมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้องชัยวัฒน์จะดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับก้องชัยวัฒน์นี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นคนดูแลมีพันตำรวจโทชัยวัฒน์หีจันทร์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับก็สามฟอร์มหลังสุดนี่ แพ้ไปสองไฟนะครับชนะเพียงแค่หนึ่งไฟนะครับล่าสุดนะครับไฟล่าสุดนี่ต่อยรอบแปดคนสุดท้ายนัดแรกนะครับแพ้คะแนนก้องภพยาสีฟันสมุนไพรสายโยกที่เวทีช่องเจ็ดสีมานะครับก็ ไฟแรกในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับแพ้มานัดนี้ถ้าแพ้อีกตกรอบทันทีนะครับต้องลุ้นให้ชนะถึงจะมีโอกาสลุ้นผ่านเข้ารอบสี่คนสุดท้ายนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามนี่เป็นนักชกที่เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มาโตที่นครศรีธรรมราชนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับมีเสียตู่สอโชคมีชัยนะครับสุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายคว้าคอล็อกกัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้คะแนนสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรที่เวทีช่องเจ็ดสีมาในไฟล่าสุดนะครับรอบแปดคนสุดท้ายนัดแรกนี่แพ้มาเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าวันนั้นถือว่าลูกบูลูกสู้หัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับโดนนับแปดไปก่อนนะครับสุดท้ายก็เลยแพ้คะแนนไปนะครับแต่ว่าหลังจากที่โดนนับแปดไปแล้วถือว่า เกมเปิดการแลกกาส่วนหัวจิตหัวใจนี้เกินร้อยนะครับหลังจาก เลทหลังจากชั่งนะครับคู่นี้ก็เปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งนะครับดูว่าลูกบูลูกสู้หัวจิตหัวใจดวงโตกว่านะครับดูว่าฝ่ายล่าสุดของธนาฝ่ายแดงก้องชัยวัฒน์นี่ชกไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินถึงแม้ว่าแพ้คู่ต่อสู้มานะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจบูสู้เกินร้อยนะครับดูว่าหัวจิตหัวใจของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดวงโตกว่านะครับ วันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามสอโชคมีชัยนะครับเลทเปิดหลังชั่งนะครับอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามสอโชคมีชัยเป็นต่อ สองหนึ่ง ครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามสอโชคมีชัยครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนี้ก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองนะครับรอบแปดคนสุดท้ายสาย เอ นัดที่สองนะครับ คู่นี้ก็มีความหมายทั้งคู่นะครับเนื่องจากว่าคนชนะก็จะคว้าตัวรอบสี่คนสุดท้ายเป็นใบที่หนึ่งทันทีนะครับผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายเป็นคนที่หนึ่งทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะ ยังไม่ตกรอบนะครับยังมีโอกาสได้ลุ้นผ่านเข้ารอบสี่คนสุดท้ายอีกนัดหนึ่งนะครับในนัดถัดไปนะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือกล้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่นี่มาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายฝ่ายแดงนะครับ ก้องภพจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงก้องภพนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่สามที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีทางด้านลุงเพชรเพชรเจริญนะครับอดีตแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสามนะครับเป็นสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีคุณภูมิณรงค์พ่วงผู้นะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการมีเสยโชติบางแสนนะครับพิโชติใจจันทร์นะครับเจ้าของสีเสื้อนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของยาผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับให้การสนับสนุนนะครับทางด้านฝ่ายแดงก้องภพนี้ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวสัดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าเสียบแหลมนะครับหมัดศอกรุนแรงฟอร์มสดนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ที่เวทีช่องเจ็ดสีมานะครับในรอบแปดคนสุดท้ายนัดแรกนะครับวันนี้ถ้าชนะก็จะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายทันทีเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ฉลามนี่ก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สพงษ์อมรนะครับมีเสี่ยมรผักสดนะครับพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์เป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีเสี่ยเอกปัตตานีครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์เดียนะครับให้การสนับสนุนวันนี้น่าจะขึ้นถอดมงคลเองด้วยนะครับแล้วก็มีอาชีพก่อนชกเป็นมือขวาครบเครื่องนะครับเปิดเกมตีนหน้าแรงเข่าในเหนียวขวางหน้าแทงยัดไส้แรงมาศอกคมนะครับฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศหน้าเสือดูว่าค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนยิ้มสยามสอโชคมีชัยที่ช่องเจ็ดสีมานะครับวันนั้นได้นับแปดก่อนนะครับสุดท้ายก็ประคองเกมเอาชนะคะแนนมาได้นะครับนัดแรกชนะมาแล้วในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับนัดแรกชนะมาแล้วนัดนี้ถ้าชนะก็จะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายเป็นคนแรกทันทีนะครับคู่นี้มีความหมายนะครับเพราะว่าฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้ชนะจะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสี่คนสุดท้ายเป็นคนที่หนึ่งทันทีนะครับพร้อมกับซ้ำสถิติชนะสวยหรูต่อเนื่องต่อไปนะครับคนแพ้นะครับวันนี้จะเสียสถิติที่ชนะรวดมาตลอดเลยนะครับ เลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับดูว่าสูงกว่ายาวกว่านะครับวันนี้ก็ยังชอบมาที่ฝ่ายแดงนะครับก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกบรรยากาศหน้าเสืออาจจะดูเป็นรองครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือไม่เป็นรองแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยบทเบียดไปแล้วน่าจะเอาชนะสิงห์ฉลามสพงษ์อมรนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกห้าสี่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือจอมโหด วี เค เขาใหญ่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอร์จคาราบาวหรือว่าพลันชัยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงจอมโหดมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอร์จมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจอร์จจะดูได้เปรียบนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับ ทางด้านฝ่ายแดงจอมจอมโหดนะครับ เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสือวุฒิ วี เค เขาใหญ่นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงล็อกลัดตีแทงยัดไส้แรงหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะสองไฟล์แล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟล์นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนดับดำปตททองทวีที่ราชดำเนินมานะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็หายไปหกเดือนเหมือนกันนะครับดูว่าการเคลื่อนไหวร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับมีชกหนึ่งไฟล์แล้วก็หยุดไปสองเดือนสามเดือนแล้วก็กลับมาชกใหม่นะครับก็ดูว่าการเคลื่อนไหวไม่ต่อเนื่องร่างกายน่าจะดูเป็นรองนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอร์จนี่เป็นนักชกลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับคุณแม่เป็นสุราษฎร์คุณพ่อเป็นอังกฤษนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับมีทางด้านโกเดพลันชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมต่อยหมัดล็อกรัดตีขวางหน้าเสียบแหลมนะครับแทงเจ็บปูดุดันนะครับแต่ว่าฟอร์มไม่ดีนะครับห้าไฟต์หลังสุดนี่ชนะเพียงแค่หนึ่งไฟต์นะครับแล้วก็สะดุดแพ้ไปถึงสี่ไฟต์เลยนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนเก้าล้านสจแดนระยองที่เวทีราชดำเนินมานะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายนี่ดูว่าเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าแล้วก็วันนี้ดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจอร์จคาราบาวเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามนะครับก็บอกมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจอร์จคาราบาวครับบรรยากาศคู่นี้ต้องบอกว่าความเชื่อถือค่ายมวยมาตรฐานด้วยกันทั้งคู่นะครับหน้าเสือตัวเงินน่าจะดันสู้กันอย่างแน่นอนนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็มีทีมงานเสี่ยแขกอู๊ดอุดรนะครับแล้วก็เสือวุฒิ วี เค เขาใหญ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่จอร์จก็จะมีทางงานทีมงานของทางด้านพลันชัยโกเดะนะครับก็ถือว่าชูทางด่วนนะครับก็ถือว่าหน้าเสือตัวใหญ่ตัวเงินใหญ่ๆดันสู้กันอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่สรีระร่างกายที่ได้เปรียบส่วนสูงลอยกว่าของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับบวกบวกกับว่าร่างกายเคลื่อนไหวเป็นประจำมากกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนจอมโหด วี เค เขาใหญ่ไปได้แบบสนุกนะครับเลทหลังจ้างนี้เปิดที่ฝ่ายน้ำเงินจอร์จนะครับเป็นต่อ ห้าสาม มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจอร์จคาราบาวครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดโชปอบริลักษ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรสมานมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสอง ลดจุดสอง ส่วนฝ่ายน้ำเงินเดโชมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดโชจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับ เพชรสมานฝ่ายแดงนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอสมานกาเมนนะครับมีเสียสมานบุญยอเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดักเตะดักแทงอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีนะครับฉลาดหมัดศอกแรงเก๋ากระดูกดีนะครับ ปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะเลยนะครับแต่ว่าร่างกายก็ดูยังเป็นรองนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวไม่ค่อยต่อเนื่องครับสามไฟหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มี ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนปานเทพ บี เค เขาใหญ่ที่ราชดำเนินมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดโชนี้เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเซียนหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชาสวรรค์เป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีนายกประสงค์บริลักษ์นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางค้ำแทงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับฟอร์มสดเลยนะครับเจ็ดไฟหลังสุดนี่ชนะถึงหกนะครับสะดุดแพ้เพียงไฟเดียวนะครับแพ้ไฟที่แพ้ก็คือแพ้ให้กับบุญชนะนายกเอท่าสาลาที่ราชดำเนินนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นหกไฟก็ชนะรวดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ฟอร์มสดนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรแสนแสบสอนจอโต้งปาจีนที่เวทีช่องเจ็ดสีมานะครับฟอร์มสดนะครับคู่นี้ชื่อมวยกระดูกมวยดีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับเพชรสมานสอสมานกาเมนจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีด้วยนะครับแต่ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายนะครับส่วนสูงได้เปรียบด้วยก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดโชแล้วฟอร์มสดด้วยนะครับเลทที่เปิดมาคู่ขี้เลยนะครับใครต่อรองครับหลังชั่งเปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับวันนี้ต้นๆทางด้านฝ่ายแดงจังหวะฝีมืออาวุธดูเร็วกว่านะครับหลักเหลี่ยมดีต้นๆนำไปก่อนนะครับแต่ผมชอบลุ้นปลายๆนะครับที่เดโชปอบริลักษ์ได้ใหญ่ได้ยาวกว่าถ้าเกาะติดเมื่อไหร่นะครับมีโอกาสที่จะจับตีแล้วก็มีโอกาสพลิกแซงกลับมาเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเพชรสมานสอสมานกาเมนได้นะครับดูว่าลุ้นเข่าปลายๆครับเลดหลังชั่งใครต่อรองครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดโชปอบริลักษ์นะครับลุ้นปลายๆครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบหลังชั่งของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเลทเปิด สองหนึ่งนะครับอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินยิ้มสยามสอโชคมีชัยนะครับดูว่าอ่ามองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามสอโชคมีชัยครับดูว่าหัวจิตหัวใจดวงโตกว่าคู่ที่สองนะครับเลทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก็ ก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่าครับ และคู่ที่สามนะครับเลทเปิด ห้าสาม นะครับอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินจอร์จคาราบาวก็ยังมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับจอร์จคาราบาวครับดูว่าสูงกว่าลอยกว่าแล้วก็ร่างกายดูดีกว่าเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องมากกว่านะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจอร์จคาราบาวและคู่ที่สี่นะครับเลทเปิดไข่ต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดโชปอบริลักษ์สูงกว่ายาวกว่านะครับเข่าในดูเหนียวแน่นกว่านะครับลุ้นปลายๆครับ และสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวนะครับของมวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามสอโชคมีชัยครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังคันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ